Coca-Cola espuma.
สาวที่ต้องทนทุกท่านนะครับวันนี้ผมนะครับ MickTH ครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rock fruit นะครับผมวันนี้เรามาทำผมวันนี้เรามาสอนหาคุไนนะครับผมหรือว่ามีดมิฮอคสั้นนะครับคืออันนี้สอนไปแล้วรอบหนึ่งแต่นั่นคือมันริวแต่นี่คือ เพิ่งไปค้นความลับของจักรวาลมานะฮะก็ เลยรู้ว่า ความลับของมันน่ะเออก็คือ แบบคุณเห็นการวาร์ปของมันอ่ะ <coughs> ผมเพิ่งรู้ว่ามันวาร์ปได้ไกลมากแค่เราลองปาแม่นอ่ะเห็นไหมนี่คือ skill ตัวมันก็คือการ ถ้าเราปาใช่ปะ มันจะทำการพุ่งไปหาศัตรูอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผม แล้วก็นะฮะวิธีหานะผมก็ ให้ทุกคนนะครับผมมาเกาะนี่นี่เห็นไหมคุณเห็นเกาะด้านหน้านี่ได้เวลาโชว์คุไนผมพอดีเลย นะคุณดูคุไนผมนะ อันนี้ไอ้ที่เป็นมีห้องหลักแต่ผมจะเรียกว่าคุไนไปเพราะดูนะดูความสามารถมันนะ เห็นปะ เอออ่ะอ้าว ที่คนเห็นนั่นแหละคือ มันว่าไปได้เว้ยคือมันใช้เดินทางมีคนบอกว่าพี่ครับทำไมการพุ่งไม่เร็วกว่าการปาหรอครับก็จริงครับน้องแต่เน้นเท่ไปก่อนเน้นแอคกันที่นะน้องๆคือพอดีผมเป็นหวัดคือที่หามีดมิฮอคนะครับก็ นี่นะครับผมที่ จะใช้ออฟ ใช้ออฟนะฮะออฟเลนะฮะออฟบูแล้วก็เงินแปดสิบล้านนะผมก็ทำเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับผมเป็น ไอ ดี รองนะครับผมที่ผมเอามาใช้นะฮะในวันนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนรู้สึกว่าเลือดผมยังไม่พอนี่นะครับน้องๆคือความสามารถมีดเนี่ยคือมันดีไม่ดีนะดูนะ ปุ๊บเนี่ยเห็นปะแค่คุณเดินเข้าไปใกล้ๆกันเว้ยแล้วคุณก็สอดมีดเข้าให้มันตายเว้ย แค่นี้เว้ยคือมันสามารถวาร์ปไปอีกเกาะได้คุณเห็นเกาะเอ่อนั่นไหม ผมจะปานะดูนะดูการวาร์ปของมันนะ แค่เราต้องปาให้มันแม่นนะฮะน้องๆ คือหลักการปามันเว้ยเราต้องเราเราอ่ะคือปุ่มมันตรงนี้มันไม่ค่อยโดนเราต้องเอียงขวานิดนึง เนี่ยของมันคือการเราเราต้องปาโดนเราต้องปาโดนศัตรูอย่างเดียวเห็นปะเห็นปะ เออเนี่ยความสามารถของมันเว้ยคือข้อดีเลยการวาร์ปไปเกาะต่างๆคือถามว่าเอาใช้จริงได้ไหมก็ใช้ได้นะนิดนึงแต่เราแนะนำให้เอาไว้แอคดีกว่า นะฮะก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากมีคลิปแค่นี้ที่ผมจะมาบอกเฉยๆติดแล้วโอ้ต้องติดแล้วล่ะนี่เห็นปะ เห็นปะ เออเนี่ยเว้ยคือมันคือมันติดได้มันวาร์ปได้เทพแอคก็ไว้แอคได้ก็มีวันทันนี้ผมก็ รีวิวโคตรโง่เลยฮะก็นี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยบวกกับขี้เกียจด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า